รุ่นนี้เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะคะ พี่ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงเลยค่ะ ตัวนี้นะพี่เอาไปแยกชิ้นใส่คือคุ้มมากๆค่ะงานสวยมากๆลูกค้าเดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะ บอกเลยลูกค้าตัวนี้นะคะ พี่ตัวเสื้อค่ะพี่จะเป็นแบบชายอัดพีชอย่างนี้ ลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนิ่มด้านหน้ามีซับในให้อย่างดีนะคะ งานตัวเสื้อนะ ลูกไม้เป็นเกรดขายส่งงานสวยมากๆค่ะพี่เสื้องานเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายนะ ลูกค้างานเป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ พี่จะเป็นผ้ายืดวูลเวฟแบบนี้นะคะ พี่ใช้เสื้ออัดพีชให้อย่างดีงานสวยมากๆ ตัวนี้ผ้าใส่ได้เป็นปีหนึ่งไม่ย้วย ลูกไม้เนื้อไม่คันค่ะพี่ซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะ พี่ตัวเสื้ออกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว ยี่สิบแปด นิ้วค่ะ ตัวเสื้อนะคะ แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ ตัวเสื้อนะ ลูกค้ามาดูตัวกางเกงค่ะ พี่กางเกงทรงสวยมากลูกค้าผ้าเทพตัวเดิมค่ะ กางเกงตัวนี้นะลูกค้า ทรงสวยมากๆค่ะพี่กางเกงนะลูกค้ามีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงค่ะพี่กระเป๋าลึกนะลูกค้ากระเป๋าลึกๆนะคะ ตัวนี้งานสวยมากลูกค้าจะชอบกางเกงมากๆค่ะ เป็นผ้ายืดวูลเวฟนะลูกค้ากางเกงเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวผ้าใส่สบายนุ่มๆนะคะพี่ตัวกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองนะคะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วทรงสวยมากๆค่ะสะโพกได้ห้าสอง ห้าสี่นิ้วนะคะพี่รุ่นนี้เซตนี้ลูกค้าทั้งเซตเลยค่ะให้ทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงแบบนี้ค่ะพี่ให้พี่แค่เอาไปแค่สองเก้าเก้าเท่านั้นลูกค้างานสวยมากๆรุ่นนี้คุ้มเกินราคาพี่หาราคานี้ไม่ได้ค่ะกับงานลูกไม้เนื้อนี้นะให้แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นนะคะพี่เซตนี้ลูกค้าขอเรียกเซตสีชมพูนะคะ เซตนี้นะคะพี่จะเป็นเซตน้ำตาลทองนะคะพี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงแบบนี้นะให้แค่สองเก้าเก้าค่ะพี่เซตนี้นะคะพี่จะขอเรียกสีเขียวขี้ม้านะลูกค้าตัวนี้นะคะขอเรียกสีเขียวขี้ม้านะมันไม่เข้มนะลูกค้าเป็นเขียวขี้ม้าอ่อนลงมาหน่อยนะให้แค่สองเก้าเก้าค่ะพี่เซตนี้นะคะลูกค้าเซตนี้นะคะพี่จะเป็นสีเขียวตุ่นๆนะลูกค้ามันจะเป็นเขียวออกฟ้าๆนะคะพี่ตัวนี้นะลูกค้าเป็นเหมือนคล้ายๆเขียวมิ้นนะคะพี่ขอเรียกสีเขียวนะลูกค้าขอคนเข้าใจสีนะคะพี่ตัวนี้นะคะพี่เป็นสีเขียวนะ และสีนี้นะคะพี่เป็นเซตสีฟ้าค่ะพี่เซตนี้ทั้งเสื้อทั้ง และสีนี้นะคะพี่เป็นเซตสีฟ้าค่ะพี่เซตนี้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงให้แค่สองเก้าเก้าลูกค้าสีมันจะมีเหลือบๆนิดนึงนะคะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะลูกค้าลูกค้าขอคนเข้าใจนิดนึงนะคะพี่แม่ค้า control สีไม่ได้นะแล้วก็ขึ้นอยู่กับกล้องของลูกค้าด้วยนะคะพี่สีนี้ค่ะพี่เป็นสีกะปินะตัวนี้ขอเรียกสีกะปินะคะทั้งเซ็ตทั้งเสื้อกางเกงค่ะเป็นผ้ายืดวูลเวฟลูกค้าด้านหน้าลูก ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะด้านหน้าซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้ยังดีแยกชิ้นใส่สวยๆเลยค่ะให้แค่สองเก้าเก้าเซตนี้นะคะพี่เป็นเซตสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ เซตนี้นะคะพี่ จะเป็นสี ตัวนี้นะคะพี่จะเป็นสีชาค่ะ ลูกค้ามันจะไม่ถึงขั้นส้มอิฐนะลูกค้า ขอเรียกสีส้มนะลูกค้า จะเรียกส้มอิฐก็ได้นะคะ พี่แม่ค้าก็งงๆกับสีนะตัวนี้นะลูกค้าเรียกสีส้มอิฐนะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกสีส้มอิฐแล้วกันนะ สีไม่เข้มมากนะ ลูกค้าสีสวยค่ะ และเซตนี้นะคะ พี่จะเป็นเซตสีกรมนะคะ พี่ เซตสุดท้ายค่ะ พี่จะเป็นสีดำนะคะ พี่อกหน้าผ้านะคะ พี่ตัวเสื้ออกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วค่ะ พี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ พี่ไอ้ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้วลูกค้าตัวกางเกงค่ะ เอวก่อนยืด สามสิบสอง นะลูกค้ายืดสุด สี่สิบ นะคะ ความยาวกางเกง สามสิบเก้า นิ้วให้พี่แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเซตนี้งานสวยมากลูกค้าแยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยค่ะ สีนี้เป็นสีดำนะคะ พี่เดี๋ยวไล่สีกลับไปให้ดูค่ะ สีดำนะคะพี่ เซตสีนี้นะคะ พี่จะจะเป็นเซตสีกรมนะลูกค้า เซตนี้นะคะ พี่ขอเรียกส้มอิฐนะลูกค้าขอเรียกส้มอิฐนะคะ พี่ สีมันก็เข้มอยู่ลูกค้าขอเรียกสีส้มอิฐนะแม่ค้าก็มึนๆนะลูกค้าแต่มีสีเดียวค่ะ พี่สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีกะปินะคะ สีฟ้านะคะ ลูกค้าเซตสีฟ้างานสวยมากตัวนี้นะ พี่ดูงานสวยจริงค่ะ รุ่นนี้ให้แค่สองเก้าเก้าเซตนี้เซตสีเขียวนะคะ เซตนี้ขอเรียกเขียวขี้มานะลูกค้าเซตนี้เรียกเขียวขี้มานะคะ เซตนี้ค่ะพี่น้ำตาลทองนะ ลูกค้าน้ำตาลทองค่ะทรงสวยมากๆบอกเลยลูกค้าเสื้อสวยมากๆค่ะ และเซตสุดท้ายค่ะ พี่จะเป็นเซตสีชมพูนะคะ ตัวนี้ให้แค่สองเก้าเก้านะคะ ลูกค้าทั้งเสื้อทั้งกางเกงค่ะ พี่ใช้